อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามอะลารอซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมัอีน ปมประเด็นต่อมาก็คือว่า เมื่อเราเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยมีอยู่จริงนะครับพิสูจน์ให้เห็นกันแล้วว่าทุกศาสนานี่เชื่อในพระเจ้านะครับและก็พระเจ้ามีอยู่จริงด้วยเหตุผลต่างๆและก็อาจจะมีคำถามว่าแล้วพระเจ้ามีลักษณะอย่างไรตรงนี้ครับที่เป็นสิ่งที่เราจะต้องเคลียร์ เพราะว่าในเมื่อศาสนาหลายศาสนานี่เกือบทั้งหมดนี่เชื่อในอำนาจเร้นลับเชื่อในสิ่งพ้นญาณวิสัยเชื่อในเทพเชื่อในเจ้าเชื่อในเทพเจ้านะครับเชื่อในเจ้าที่เจ้าทางเชื่อในเทวดาก็คือเชื่อในพระเจ้า นะครับด้วยการใช้ถ้อยคำเรียกที่แตกต่างกัน สรุปก็คือเชื่อในสิ่งพ้นญาณวิสัยอำนาจเร้นลับนั่นแหละนะครับสำหรับมุสลิมเรามองว่าอำนาจเร้นลับที่สุดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาภูตมีอำนาจเร้นลับมาลาอิกัตมีอำนาจเร้นลับที่เรามองไม่เห็นมาลาอิกัตมีอำนาจภูตมีอำนาจมนุษย์มีอำนาจสัตว์ก็มีอำนาจแต่เป็นอำนาจในระดับหนึ่งแต่อำนาจสูงสุดอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นเราจึงไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นนอกจากอัลลอฮฺตะอาลาเวลามุสลิมวอนขอมุสลิมก็จะไม่ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นใด ยกเว้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะสิ่งทั้งหมดเราถือว่าเป็นสิ่งถูกสร้าง นามหนึ่งของพระผู้เป็นเจ้าของเราก็คืออัลคอลิกอัลคอลิกแปลว่าผู้ทรงสร้างแล้วสรรพสิ่งที่เป็นสิ่งถูกสร้างนี่เขาเรียกมัคลูกเพราะนั้นมัคลูกเนี่ยเราจะไม่บูชามัคลูกด้วยกันมุสลิมจะไม่กราบไหว้มาลาอิกะฮ์จะไม่กราบไหว้ภูตผีปีศาจจะไม่กราบไหว้มนุษย์ด้วยกันจะไม่กราบไหว้สัตว์จะไม่กราบไหว้พืชจะไม่กราบไหว้อะไรก็แล้วแต่วัตถุต่างๆมุสลิมจะไม่กราบไหว้เพราะสิ่งเหล่านี้คือมัคลูกสิ่งถูกสร้างแต่เราจะไหว้ผู้เดียวคืออัลคอลิกนั่นคือผู้ทรงสร้างนั่นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองทีนี้ฉบับง่ายๆนะครับคุยกันง่ายๆว่าและพระเจ้าเป็นลักษณะยังไงศาสนาต่างๆก็อธิบายพระเจ้ามีรูปทรงลักษณะของพระเจ้านะครับว่าพระเจ้าเป็นอย่างนั้นพระเจ้าเป็นอย่างนี้พระเจ้ามีแบ่งภาคมั่งพระเจ้าท้องถิ่นนะครับเทพที่เขานับถือนี่เป็นเทพท้องถิ่นเทพประจำที่เทพเฉพาะประเทศไทยเทพเฉพาะบ้านของฉันเจ้าที่เจ้าทางนี้เฉพาะเนี่ยหลังบ้านของฉันภูเขานี้หรือว่าในแผ่นดินตรงนี้ผืนดินตรงนี้ส่วนอื่นๆก็ไม่ได้มีอิทธิพลไกลถึงขนาดนั้นเป็นพระเจ้าท้องถิ่นเป็นเจ้าเฉพาะถิ่นเจ้าเฉพาะที่เจ้าเฉพาะแห่งแต่สำหรับมุสลิมเชื่อในพระเจ้า ที่เป็นพระเจ้าสูงสุด พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ รู้มาจากไหนว่าพระองค์ทรงลักษณะยังไงบอกแล้วนะครับว่าเราจะพูดถึงเรื่องของพระเจ้าผ่านคัมภีร์ที่พระองค์ยืนยันว่านี่คือคัมภีร์ที่เราประทานให้แก่ศาสดาของพระองค์นั่นคือมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะนั้นในคัมภีร์อัลกุรอานนะครับได้บอกชัดเจนว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นมีลักษณะที่ยูนิคหมายความว่าหนึ่งเดียวที่ไม่เหมือนผู้ใด นะครับโองการสั้นๆนะครับที่มักจะถูกพูดถึงอยู่เสมอและผมสังเกตดูว่าพี่น้องมุสลิมใหม่ในโลกตะวันตกมักจะนำโองการนี้มาสรุปเรื่องราวของพระผู้เป็นเจ้าเพื่อเทียบเคียงกับศาสนาอื่นๆที่เชื่อในพระเจ้าเหมือนกันแต่ว่าเชื่อในสิ่งที่มีคุณลักษณะที่ไม่เหมือนกัน สุเราะห์นี้โองการนี้ว่ายังไงครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาปราณีเสมอแค่บิสมิลลาห์นี้ก็ได้ลักษณะของพระองค์มาแล้วนะครับว่าพระองค์คือผู้ทรงเมตตาผู้ทรงปราณี เมตตายังไงก็ดูสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างให้แก่เรานะครับเมตตาปราณียังไงก็ดูเอานะครับตัวเรา มองเห็นตาของเราลิ้นของเราหูของเราและก็สิ่งที่อยู่รอบกายเราในโลกนี้นะครับเรื่องของอาหารเรื่องของความสะดวกต่างๆนี่คือความเมตตากุลนะครับแล้วก็ในเนื้อความของอัลกุรอานพระองค์ได้ทรงให้ศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แนะนำลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าว่าฮุวัลลอฮุอะฮัด จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดจงบอกผู้คนจงประกาศออกไปเถิดมูฮัมหมัดว่าฮุวัลลอฮุอะฮัดพระองค์นั้นคืออัลลอฮ์ผู้ทรงเอกะ คำว่าเอกะตรงนี้ไม่ใช่ผู้ทรงมีเพียงแค่ผู้เดียวไม่ใช่แค่นั้นผู้ทรงมีหนึ่งเดียวที่ไม่เหมือนใครด้วย ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะครับเขาเรียกว่า unique ก็คือไม่มีใครเหมือนพระองค์พระองค์ทรงหนึ่งเดียว oneness and unique หนึ่งและแตกต่างด้วยนะครับไม่เหมือนกับสิ่งหนึ่งสิ่งใด อัลลอฮุอะฮัดอัลลอฮุซซะมัดอัลลอฮ์ทรงเป็นที่พึ่งแสดงว่าทุกสรรพสิ่งในโลกในจักรวาลนี้พึ่งพิงต่อพระองค์ อาศัยพระองค์ส่วนพระองค์นั้นไม่พึ่งพิงสิ่งใด เพราะคำว่าอัสซอมัดแปลว่าพระองค์ทรงเป็นที่พึ่งนี่หมายความว่าพระองค์ทรงเป็นที่พึ่งของทุกสรรพสิ่งโดยที่พระองค์เองไม่ต้องไปพึ่งสิ่งใดพระองค์ไม่ต้องการที่นั่งพระองค์ไม่ต้องการบัลลังก์พระองค์ไม่ต้องการอากาศพระองค์ไม่ต้องการน้ำพระองค์ไม่ต้องการคำสรรเสริญพระองค์ไม่ต้องการ ถึงจะทำให้พระองค์อยู่ได้พระองค์ไม่ได้ต้องการสิ่งใดแต่ที่พระองค์ให้เราสรรเสริญต่อพระองค์เพื่อตัวของพวกเราเองไม่ใช่เพื่อพระองค์จะได้มีหน้ามีตาขึ้นเพื่อพระองค์จะได้มีรัศมีมากยิ่งขึ้นเพื่อพระองค์จะได้เด่นดังขึ้นไม่พระองค์ทรง perfect สมบูรณ์อยู่แล้ว เป็นสมบูรณ์ขั้นสูงสุดอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องพึ่งพาสิ่งใดเพราะอัลลอฮุสซะมัด ลัมยะลิดพระองค์ไม่เกิดใครพระองค์ไม่ได้เป็นบิดาพูดง่ายๆก็คือพระองค์ไม่ได้เป็นบิดา อันนี้แก้ต่างสำหรับผู้ที่หาว่านบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปลอกคัมภีร์ของนบีอีซามาไปลอกคัมภีร์เก่ามาไปลอกคัมภีร์ไบเบิลมาแล้วบอกว่านบีมูฮัมมัดนั้นแต่งเรื่องขึ้นมาเขียนคัมภีร์ขึ้นมาเองเห็นไหมครับว่าในอัลกุรอานไม่เคยเรียกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าพระบิดาแม้แต่ที่เดียวไม่เคยไม่ได้เรียกนะครับเพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้เป็นพ่อของใครไม่ได้เป็นบิดาของใคร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้บอกว่าพระองค์คือบิดาแต่พระองค์คือพระเจ้าเพราะนั้นลัมยะลิดพระองค์ไม่ได้เป็นบิดาของใครไม่ต้องแอบอ้างว่าใครเป็นลูกของพระองค์ ตัวนี้ลูกพระบุตรของพระองค์นี้พระบุตรของพระองค์ไม่มีครับลัมยะลิดวะลัมยูลัดและพระองค์ไม่ถูกบังเกิดพระองค์ไม่ได้เป็นลูกของใครพระเจ้าไม่ได้เป็นลูกของใคร ไม่มีแม่คนไหนเกิดพระเจ้าไม่มีพ่อคนไหนที่เป็นพ่อของพระเจ้า นะครับอัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นพระองค์มีมาแต่เดิมไม่มีเริ่มต้นและไม่มีจุดสิ้นสุดเราอาจจะงงเพราะเราสัมผัสอยู่กับสิ่งที่เริ่มต้นและสิ้นสุด นะครับคุณปู่ของเราเกิดท่านตายคุณแม่ของเราเกิดแล้วก็ท่านตายนะครับโลกนี้เกิดมาแล้วก็ดับไปรถของเราซื้อมาแล้วก็พังนะครับเราเจอแต่สิ่งที่เกิดดับเกิดดับเกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่พังเสียหายดับ ศูนย์ นะครับนั่นคือสิ่งที่เราเจอเพราะนั้นเราจะเอาความคิดนี้แหละไปจำกัดในเรื่องของพระเจ้าด้วยซึ่งจริงๆมันใช้ไม่ได้มันไปจำกัดไม่ได้ครับเราจะไปจำกัดพระเจ้าไม่ได้เพราะพระเจ้าเป็นสิ่งพ้นญาณวิสัยที่เราไม่สามารถที่จะเอาเกณฑ์ของสรรพสิ่งที่ถูกสร้างนี้ไปกำหนดหรือวัดพระองค์ได้ เพราะนั้นการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะลัมยูลัดพระองค์ไม่ถูกบังเกิดแสดงว่าพระองค์ไม่ได้เป็นลูกของใคร คนที่เป็นลูกไม่เป็นพระเจ้าครับ และก็ที่สำคัญที่สุดสุดท้ายครับวะลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัดและไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนพระองค์ตรงนี้จากการที่เราเรียนมาตั้งแต่เด็กๆก็บอกว่าพระเจ้าไม่ใช่แสงนะพระเจ้าไม่ใช่มนุษย์นะพระเจ้าไม่ใช่กึ่งมนุษย์กึ่งสัตว์นะพระเจ้าไม่ได้เป็น อะไรอ่ะเป็นลมนะพระเจ้าไม่ได้เป็นกระแสนะพระเจ้าไม่ได้ เป็นคลื่นนะพระเจ้าไม่ได้เป็นวัตถุนะพระเจ้าไม่ได้ วะลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัดไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเสมือนเหมือนพระองค์นี้ปฏิเสธรูปลักษณ์ของพระองค์ไม่อนุญาตให้วาดรูปลักษณ์ของพระองค์ไม่อนุญาตให้จินตนาการรูปลักษณ์ของพระองค์เพราะจินตนาการยังไงไม่ถึงคิดยังไงก็ไม่ใช่นะครับจะเพ้อเจ้อยังไงมันก็ไม่ถึงความเป็นพระผู้เป็นเจ้าอยู่ดีมันไม่ใช่พระเจ้าอยู่ดีเพราะนั้นวะลัมยะกุลละฮูกุฟันเป็นการปฏิเสธนะครับห้ามจินตนาการห้ามวาดภาพในขณะที่เราเห็นว่าบางศาสนาหลายๆศาสนานี่จะมีรูปภาพของพระเจ้าใช่ไหมครับพระเจ้าที่เป็นมนุษย์พระเจ้าที่เป็นมนุษย์กึ่งสัตว์พระเจ้าที่เป็นวัตถุพระเจ้านั่นพระเจ้านี่จินตนาการเป็นแสงเป็นอะไรทั้งหมดเหล่านี้ไม่ได้ครับ ไม่ได้ในอิสลามไม่อนุญาตเพราะว่าวะลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัดนี่กำกับไว้ว่าพระเจ้านั้นไม่เหมือนสิ่งหนึ่งสิ่งใดอ้าวในเมื่อเราไม่เห็นว่าพระเจ้ามีลักษณะยังไงและเราจะไปกราบไหว้พระองค์ยังไงเรากราบไหว้พระองค์โดยเรามั่นใจว่าพระองค์ทรงดำรงอยู่ทรงมีอยู่แล้วเรารู้ได้ไงพระองค์เป็นยังไงอ้าวบทบาทของพระองค์สิครับ เมื่อเราเห็นคนทำโทรศัพท์มารุ่นใหม่ๆนี้เราจะเห็นว่าคนที่ผลิตโทรศัพท์มาช่างเก่งเหลือเกิน นะครับเมื่อเราเห็นรถยี่ห้อดีๆมาเราจะตวัดความคิดไปว่าคนที่ผลิตคนที่ออกแบบนี้สุดยอดเหลือเกิน นะครับใครก็ตามที่ผลิตอะไรออกมาที่เป็นมหัศจรรย์เนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าโอ้โหเก่งมากฉลาดมากนั่นแหละครับใช้เกณฑ์นี้ครับในการตวัดความคิดของเราไปหาพระผู้เป็นเจ้าว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่พระองค์ทรง ทรงยิ่งใหญ่พระองค์ทรงมีอำนาจพระองค์ทรงสูงสุดจริงๆนะครับแม้ว่าเราจะมองพระองค์ไม่เห็นแต่ยังไงก็ตามพระองค์ทรงสัญญาว่าวันกิยามะห์วันโลกหน้าเวลาเราได้เข้าสวรรค์แล้วพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงเผยพระองค์ให้มนุษย์เห็นซึ่งไม่มีความสุขอื่นใดที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าความสุขที่เราได้เห็นพระผู้เป็นเจ้าของเรา นะครับเพราะนั้นนี่เป็นความเชื่อของเราว่าเมื่อเราได้เข้าสวรรค์แล้วเราจะได้ยนโฉมของพระผู้เป็นเจ้าแต่จะเป็นอย่างไรห้ามจินตนาการเพราะวะลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัดไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเสมอเหมือนพระองค์พี่น้องครับเพราะฉะนั้นนี่คือความหมายของคำว่าพระเจ้าทีนี้ถ้าถามว่าแล้วพระเจ้าทำอะไรบ้างบทบาทของพระเจ้าทำอะไรบ้างกลับไปดูในอัลกุรอานเราจะเห็นอำนาจการสร้างที่พระองค์ได้ทรงยืนยันว่าพระองค์ทรงสร้างนั้นสร้างนี้สร้างนี้แม้แต่กระทั่งการทำลายล้างผู้คนที่เคยทรยศต่อพระองค์ในสมัยอดีตพระองค์ยังระบุในอัลกุรอานของพระองค์นั่นคืออำนาจของพระองค์อำนาจในการทำลายล้างของพระองค์ มีอยู่ในอัลกุรอาน นะครับเพราะฉะนั้นด้วยกับอัลกุรอานนี่แหละเป็นที่เปิดเผยเป็นที่มาถึงคุณลักษณะของพระองค์และในอัลกุรอานนี่แหละจะพูดถึงนามชื่อต่างๆของพระองค์ซึ่งความหมายของนามชื่อนั้นก็มีอยู่ณที่พระองค์ 100% เต็มโดยที่ไม่มีข้อบกพร่องครั้งใดก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าพระองค์นั้นคืออัลฟัตตาห์ผู้ทรงพิชิตผู้ทรงชนะก็ไม่มีใครสามารถที่จะเอาชนะหรือยับยั้งชัยชนะที่พระองค์ทรงประสงค์ได้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้ทรงอภัยโทษอัลกอฟูรุรอฮีมผู้ทรงอภัยโทษก็ไม่มีใครที่จะมาสกัดกั้นการอภัยโทษของพระองค์ได้ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้หน้าที่ของเราก็คือกลัวต่อพระองค์เชื่อมั่นว่าพระองค์มีอยู่จริงแล้วเกรงกลัวในอำนาจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์แล้วหวังในความรักความเมตตาจากพระองค์แล้วเข้าหาพระองค์ขออภัยโทษในความผิดที่เรามีอยู่แล้วยึดมั่นปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานและปฏิบัติตามบุคคลที่พระองค์ทรงแต่งตั้งให้เป็นรอซูลนั่นคือศาสดาของพระองค์ที่เรื่องราวคำสอนของท่านปรากฏอยู่ในอัสซุนนะห์รักอัลลอฮ์ต้องตามคัมภีร์และรักนบีต้องตามสุนนะห์ของพระองค์นี่คือที่มาของคำว่าอิสลามนะครับและก็ความพิเศษลักษณะที่ไม่เหมือนกันของพระเจ้าในอิสลามนั้นเราสามารถหาคำตอบได้ในอัลกุรอานถ้าต้องการรู้จักพระเจ้าเพิ่มเติมอ่านอัลกุรอานและเราจะเจอทั้งพระนามอันยิ่งใหญ่คุณลักษณะอันยิ่งใหญ่บทบาทอันยิ่งใหญ่และหน้าที่ที่บ่าวของมนุษย์ของ บ่าวที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งจะพึงมีต่อพระองค์ นะครับนี่คือ พระเจ้าในอิสลามครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์